สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูสุขภาพนะคะ เอ็นหมูตุ๋นน้ำแดงค่ะ ซึ่งจะมีส่วนประกอบสำคัญหลายตัวที่เป็นสมุนไพรจีนนะคะ ซึ่งก็มีทั้งป่วยกั๊กแล้วก็ เกาลัดจีนแห้งนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรา มาดูส่วนผสมกันต่อนะคะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมเอ็นหมูตุ๋นน้ำแดงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เอ็นหมูนะคะ เป๋าฮื้อค่ะ เหล้าจีนค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ อบเชยค่ะ ซอสปรุงรส พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาล โป๊ยกั๊กหรือภาษาไทยเรียกว่าจันแปะกีบนะคะ แปะก๊วยค่ะ เกาลัดแห้งแช่น้ำนะคะ แป้งมันฮ่องกงค่ะ ขึ้นช่ายหั่นท่อนค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันต่อไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เอ็นหมูตุ๋นน้ำแดงเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเรา ตั้ง หม้อใส่ซุปที่เตรียมไว้นะคะ เราก็หั่นเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ เป็นท่อนๆนะคะ เราก็เริ่มต้นใส่ที่แปะก๊วยต้มสุกแล้วนะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วย เกาลัดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ น้ำตาลนะคะ คนนิดหน่อยค่ะให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่เหล้าจีนนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่โป๊ยกั๊กหรือจันแปดกีบค่ะ ซึ่งเป็นสมุนไพรนะคะ มีคุณสมบัติช่วยบำรุงเลือดลมนะคะ แล้วก็ใส่อบเชยลงไปค่ะ สุดท้ายเราก็จะมาใส่เอ็นนะคะ หั่นเป็นท่อนๆค่ะ อย่าท่อนเล็กมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอ็นจะหดตัวแล้วหลังจากการตุ๋นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย มัน จะไม่เหลือพอคำนะคะยังไงเอ็นหั่นสักประมาณสักนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ การตุ๋นเอ็นให้เปื่อยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราก็จะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพอตุ๋นเรียบร้อยได้ที่เราจะมาดูขั้นตอนสุดท้ายของการปรุงกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ ที่เราตุ๋นไว้นะคะก็ได้ที่แล้วนะคะเราสามารถดูได้ว่าได้ที่หรือยังเนี่ยด้วยการ ใช้ส้อมกดดูนะคะ ค่ะเอ็นนิ่มดีแล้วนะคะ ส่วนผสมส่วนอื่นก็เข้าที่แล้วคราวนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะใส่เป๋าฮื้อลงไปนะคะ เป๋าฮื้อจะสุกไวนะคะ แล้วเราก็ ใส่แป้งมัน เร่งไฟอีกนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ ใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วมาคนนิดนึง ค่ะก็จะออกลักษณะข้นๆคล้ายๆกระเพาะปลานะคะเพราะลักษณะเป็นน้ำแดงนะคะข้นๆเราก็ปั่นคนค่ะคราวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เอ็นหมูตุ๋นน้ำแดงเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะหอม ชวนน่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ขึ้นช่ายนะคะโรยหน้านิดนึงก่อนเสิร์ฟค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็นหมูตุ๋นน้ำแดงของเราค่ะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv วันนี้สวัสดีค่ะ